เรตติ้งเป็นรองแม้ฉายทีเดียวสี่วันรวด พลิกล็อกจนเสียหน้าชาติพยัคฆ์ยังเป็นที่หนึ่ง มัดหัวใจยัยซุปตาร์วิกสามล้มไม่ลงกระแสมาแรงตั้งแต่ตอนแรกสำหรับละครชาติพยัคฆ์คมนักเลงที่ดึงเข้มหัสวีร์และฮาน่าลีวิสมาแสดงนำแถมด้วยที่ชาวเน็ตพูดถึงและวิเคราะห์สนั่นถึงกับอึ้งเลย คืองานกราฟิกตัวละครในจินตนาการที่คาดว่าต้องโดนใจแฟนละครไทย เขาว่าอย่างไรบ้างไปดูรีวิวกันออกอากาศให้ชมตอนแรกไปแล้วสำหรับละครใหม่ของทางช่อง เจ็ด เอช ดี หวังเรตติ้งอย่างชาติพยัคฆ์คมนักเลงที่ดึงเข้มหัสวีร์ภัคพงษ์ไพศาลและฮาน่าลีวิสมาแสดงนำในเรื่องพร้อมกับนักแสดงอีกคับคั่งผลงานจากบ้านโคลิเซียมอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดซึ่งเมื่อค่ำคืนวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานั้นเป็นตอนแรกที่ออกอากาศและเปิดเรื่องราวความฮือฮาให้ได้เห็นกันมากมายโดนใจสายบู๊สายละครช่องเจ็ดที่การันตีความมันเลยทีเดียวแต่ที่ดูท่าชาวเน็ตในโลกออนไลน์จะให้ความสนใจอย่างมากคือการทำ ซี จี ภาพเคลื่อนไหวในจินตนาการของตัวละครที่ล้ำจนทำให้เกิดกระแสการพูดถึงอย่างแพร่หลายและตอนนี้เองช่องคู่แข่งตัวเก่งสำคัญอย่างวิกสามก็ได้ปล่อยละครน้ำดีที่เป็นที่พูดถึงและเป็นที่ตั้งตารอของแฟนๆมาอย่างยาวนานอย่างเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์เรื่องย่อละครช่องสามเมื่อ makeup artist หนุ่มแอบหลงรักซุปตาสาวชื่อดังแม้ว่าเธอจะมองว่าเขาเป็นเพียงน้องสาวคนหนึ่งแต่แล้วก็ดันเกิดเรื่องผิดพลาดเมื่อเธอตั้งท้องกับชายหนุ่มโดยไม่ได้ตั้งใจและรู้ความจริงว่าเขาไม่ได้เป็นน้องสาวอย่างที่เธอเข้าใจเพื่อพิชิตหัวใจของเธอเขาจึงต้องพิสูจน์ตัวเองแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคมากแค่ไหนก็ไม่หวั่นติดตามชมได้ทุกวันพุธถึงอาทิตย์เรียกว่าดูกันยาวๆสี่วันติดกันไปเลยทีเดียวและอย่างที่ทุกคนคาดหวังไว้ว่าละครเรื่องนี้จะกู้หน้าและเรียกเรตติ้งคืนให้กับช่องสามได้อย่างท่วมท้นแต่ดูเหมือนจะผิดคาดอย่างหนักเพราะเรตติ้งของละครเรื่องนี้เพียงหนึ่งกว่าๆเท่านั้นเมื่อเทียบกับหมอชิตโค้งสุดท้ายแล้วกับชาติพยัคฆ์คมนักเลงการพบกันของเข้มหัสวีร์ประกบคู่ฮาน่าลีวิสยังครองแชมป์ละครหลังข่าว สี่จุดเจ็ด เรียกว่าช่องเจ็ดทิ้งห่างแบบไม่เห็นฝุ่นเลยก็ว่าได้งานนี้ต้องดูกันต่อไปค่ะว่ามัดหัวใจยัยซุปตาร์จะสามารถกลับมาเรียกเรตติ้งและทำคะแนนกู้หน้าและสร้างชื่อให้วิกสามอีกครั้งได้หรือไม่ติดตามกันต่อไปยาวๆเลยค่ะ